สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มานำเสนอลุคนี้ค่ะอย่างที่สาลี่เคยพูดเกริ่นๆเอาไว้ว่าเดี๋ยวตอนช่วงปีใหม่เราจะมาทำแต่งหน้าไปเคาท์ดาวน์กันเนอะนะคะวันนี้สาลี่ก็จัดมาเลยเป็นสีม่วงพลัมกับสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มี glitter มีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ยากทำแป๊บเดียวนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มี glitter นะคะก็สามารถเอามาใช้ช่วงนี้ได้เลยนะก็จะเป็นช่วงที่เหมาะเลยทีเดียวสำหรับเทศกาลอะไรที่มันแบบดูสนุกสนานช่วงนี้นะคะก็ใครที่จะออกไปข้างนอกเตรียมตัวออกไปข้างนอกแล้วยังไม่มีไอเดียว่าแต่งหน้าประมาณไหนก็ลองดูประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่กำลังจะออกไปข้างนอกเนี่ยก็ขอให้มีความสุขนะคะกับการไปพบปะผู้คนที่เรารักหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะแต่ว่าก็อย่าลืมว่าต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็มิจฉาชีพมันเยอะเนาะระมัดระวังนิดนึงนะคะความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกนะคะเอาละไปดูกันละกันว่า tutorial นี้จะเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากการทา eye primer นะคะ สาลี่เลือกใช้ eye primer ที่มีสีออกเป็นแชมเปญนิดนึงนะมันจะได้แบบว่าเป็นตัวเบสรองพื้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะใช้สี ใน palette นี้ของ Smashbox นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกใช้สีที่ใกล้เคียงกันได้เราจะใช้2สีนี้คู่กันนะจะเริ่มจากสีม่วงนี้ก่อนนะคะใช้ลักษณะของการแตะๆไปที่หัวตานะ มาจนถึงกึ่งกลางตาเลย ได้เป็นประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็จะใช้สีน้ำเงิน โดยการกลับแปรงอีกด้านหนึ่งแพ็คลงไปที่หางตานะคะ เราก็พยายามเกลี่ยๆให้สีมันไปทับๆกับสีม่วงที่เราลงไว้เมื่อกี้ค่ะให้มันดูกลืนๆไม่ใช่ว่าเป็นเส้นตรงลงมาเลยนะคะ ได้เป็นแบบนี้แล้วจะดูเลอะๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะจากนั้นเราจะใช้สี เทาสีนี้นะคะ เทาๆน้ำตาลเนี่ย แตะเบาๆแล้วก็เคาะนิดนึงนะคะแล้วก็ เบนตรง ครีส ใช้สีน้ำตาลให้เบามือมากที่สุดนะคะไม่งั้นมันจะดูเลอะเลยสีนี้มันแค่เป็นสีที่เขาใช้สำหรับเบลนให้ทุกอย่างมันกลมกลืนกันแค่นั้นเองโอเค ก็จะได้เป็นประมาณนี้ นะคะ เบลนเข้าไปอีก ให้มันดูฟุ้งมากขึ้นไปอีกถ้าเกิดว่าเรายังไม่พอใจว่ามันยังดูเป็นเส้นอยู่นะมันยังดูเป็นหลอกๆอยู่นะก็เบลนมันเข้าไปอีกนะคะพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราจะกลับไปที่เดิมนะคะหันแปรงแบบเดิมแล้วก็แตะสีม่วงเหมือนเดิม เน้นเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อกี้จากการ blend เนี่ย จากการที่เราเกลี่ยเนี่ยมันทำให้เม็ดสีเนี่ยมันหายไปบ้างอะไรไปบ้าง เราก็จะกลับไปซ้ำเหมือนเดิม จากนั้นเราก็ซ้ำสีน้ำเงินด้วย ขั้นตอนนี้นะเพื่อนๆสามารถที่จะแบบว่ากลับไปกลับมาได้เลยหยิบแปรงนี้มาหยิบแปรง blend มาอีกได้เลย ถ้าดูแล้วมันยังไม่งามพอ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะใช้แปรงที่เป็นแปรงหัวตัด ลักษณะแบบนี้เก็บรายละเอียดด้านล่างนะคะเราก็จะเริ่มจากสีน้ำเงินเลยนะคะ แตะลงไป เหมือนเดิมเคาะนิดนึงวางแปรงทับไปตรงเส้นขอบขนตาค่ะ ลักษณะนี้ โอเค ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง จากนั้นก็เช็ดแปรงนะคะ บนกระดาษทิชชู่ตามมาที่สีม่วง นะคะ ทำเหมือนกัน แตะไปตรงขอบตาด้านล่างตั้งแต่หัวมาเลย แล้วก็เกลี่ยๆตรงกลางด้วยทำเหมือนลักษณะที่เราทำตรงด้านบนเปลือกตาเลยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ ได้แล้วตาเนี่ยง่ายมากเลยนะวันนี้โอเคกรีดอายไลเนอร์เราจะใช้อันที่เป็นดินสอก่อนนะคะ สีดำแบบนี้แล้วก็จะ วาดมันลงไปเลยไม่ต้องตั้งใจมากนะ <laughs> เราจะวาดแต่ข้างบนนะคะข้างล่างสาลีว่าไม่ต้องละโอเคละนะคะจากนั้นเราจะใช้อายไลเนอร์ที่เป็นแบบน้ำเซตอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อให้ได้ความคมนิดหนึ่ง จะได้เป็นแบบนี้สลิไม่ได้ wing นะคะเพราะว่าไม่อยากจะให้เวอร์แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าจัดเต็ม wing eyeliner อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะไปติดขนตาปลอมอะไรเงี้ยก็ตามสบายเลยนะเสร็จแล้วใน palette เนี่ยเขามีสีขาวด้วยสลิก็จะใช้สีขาว แต้มตรง โหนกคิ้วนะคะแล้วก็ blend มันเข้าไป แบบนี้ตรงหัวตาสาลี่อยากให้มันพ็อปขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆลองหาสีที่เป็นชมพูแชมเปญอะไรแบบเนี้ยสาลี่จะใช้สี ไฮไลท์ตัวนี้ของ MAC มานะ เสริมที่หัวตา อันนี้คือรูปแบบของตาที่เราลง basic เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงลูกเล่นกันละ ทีนี้มาถึงลูกเล่นของลูกนี้นะคะสาลี่จะใช้เจ้าตัวนี้ของ Seventeen นะคะ เป็นสีขาว pearl แบบนี้นะคะสาลี่จะใช้พู่กันเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็ทาตรงกึ่งกลางเปลือกตาค่ะ ตรงรอยต่อระหว่างสองสีเมื่อสักครู่ อันนี้เป็นทางเลือกนะ เพื่อนๆจะไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากทำก็โอเค มันก็จะเพิ่มความวับวับวับเวลาไปโดนแสงตอนกลางคืนอะไรประมาณเนี้ย จากนั้นเราก็มาดูลูกเล่นด้านล่างกันค่ะ จะได้ใช้ glitter ตัวนี้นะคะ เป็นของ Collection 2000 นะคะ เบอร์ 4 จะปาดลงไปที่ข้างล่างเลยนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเลอะอะไรนิดนิดหน่อยๆเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาใช้เจ้าตัวนี้ตัว highlighter ลบเอานะคะ เพราะบางทีมันจะมีตรงช่วงแบบ fall out ร่วงลงมานะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ ทีนี้มันจะมีเส้นที่แบบว่าไม่คมนิดนึงสาลี่จะใช้ cotton bud เนี่ย ค่อยๆ เกลี่ยมันนะคะ ให้มันคมขึ้นนิดหนึ่ง ทีนี้เราก็จะดัดขนตาปัดมาสคาร่าละ ดัดแบบเด้งๆเลยนะ ย้ำๆตรงโคน เสร็จแล้วเราจะปัดมาสคาร่าเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะติดขนตาปลอมก็ติดได้เลยได้แล้วค่ะ ตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูปากกับแก้มกันนะคะ ปากเนี่ยสาลี่ลง YouTube ไว้แล้วเป็นพื้นนะคะ แต่ว่าจะมาซ้ำด้วยเจ้าตัวนี้ เพราะเดี๋ยวสาลี่จะทาปากสีนูดแล้ว ปากสาลี่ค้ำไง ระหว่างรอเซตให้เจ้า lip tint มันแห้งนะคะ เราจะมาทาแก้มกัน สาลี่จะเริ่มจากการใช้แบบน้ำก่อนนะคะที่แก้ม อันนี้ออกส้มๆนิดๆนึงนะคะ จากนั้นก็จะใช้ตัวนี้ที่อยู่ในเซตของ number 7 นะคะ จากนั้นจะใช้ไฮไลท์ที่อยู่ในเซตเดียวกันนะคะ แล้วก็ปาดๆมาแบบนี้ แล้วก็มาแตะตรงโหนกแก้มแบบนี้นะคะ เวลาที่หันซ้ายหันขวาเนี่ยมันก็จะมีความเป็นมิติมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็จะ contour หน้ากัน สาลี่เลือกใช้แค่ฝั่งที่ไม่มี shimmer นะคะ ทำแบบนี้ จริงๆไม่ต้องทำก็ได้ จะเราใช้แปรงอันเล็กๆแบบนี้ ใต้จมูกเบาๆเลยเมื่อกี้ลืมลงไฮไลท์ตรงจมูกเอาซะหน่อย ลงไฮไลท์ตรงนี้ปากก็จะดูเจิดๆขึ้นมาจากนั้นเราก็จะทาลิปสติกละ ลิปสติกเป็น สีนูดๆอย่างนี้นะคะ ใช้ lip liner สีนูดเขียนขอบปากนิดนึงเพื่อที่จะทำให้รูปทรงมันดูสวยขึ้น จากนั้นสาลี่จะใช้ลิปกลอสสีชมพูแบบนี้นะคะแตะขึ้นไป ให้มันดูไม่นูดจนเกินไปด้วย เป็นประมาณนี้ สุดท้ายเลยเหมือนทุกๆลุคนะคะสาลี่ก็จะ ปัดแป้งนะคะตรงส่วนที่ต้องการ เฉพาะส่วนที่มันจะมันๆนะคะระหว่างวันนะ เท่านี้ก็จบแล้วค่ะลุคนี้นะคะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไปแต่งได้นะคะอย่างที่สาลี่บอกว่า glitter เนี่ยเป็นทางเลือกนะคะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะแต่ว่าก็ถ้าเพื่อนๆใช้มันก็จะดูสนุกสนานแล้วก็มันจะเหมือนกับว่าจับแสงไฟมากยิ่งขึ้นแต่ว่าไม่ใช้ก็ได้นะคะก็เดี๋ยวดูลุคที่จบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ หวังว่าคงจะชอบกันนะคะเดี๋ยวสาลี่จะซูมออกมาแล้วกันว่าเป็นยังไงนะซูมออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเอาไปใช้เอาไปประยุกต์ใช้ได้บ้างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเที่ยวปีใหม่อยู่นะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะกลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีความสุขยิ้มแย้มไปตลอดปีเลยนะวันนี้สาลี่ไปแล้วนะคะเจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย